สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดู วัสดุนะครับที่ผมใช้เพาะ ต้นกล้าพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็ใช้ได้ผลดีในช่วง หน้าฝนนะครับที่อากาศชื้นๆนะครับ เพราะว่าปัญหาที่พบกันส่วนมากนะครับสำหรับช่วงหน้าฝนก็จะเป็นพวก อากาศชื้นนะครับ แล้วก็วัสดุ เพาะวัสดุปลูกนะครับที่เปียกแฉะชื้นจนเกินไปนะครับทำให้พืชรากเน่านะครับ การเพาะเมล็ดก็เหมือนกันนะบางครั้งนะครับจะทำให้ ต้นกล้าไม่งอกนะครับ ต้นพืชไม่งอกแล้วก็ เมล็ดพืชเน่านะครับ เมื่อปลูกนะครับ พืชจะทำให้รากเน่าตายนะครับในที่สุดนะครับ ถึงโตนะครับก็จะออกใบเหลืองๆนะครับ ในช่วงหน้าฝนนะการปลูกก็จะยากนิดนึงนะครับ แล้วก็วันนี้ผมมาแนะนำเทคนิคนะครับและวิธีง่ายๆ อีกหนึ่งวิธีที่ผมใช้อยู่นะครับสำหรับช่วงหน้าฝนใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็คือนี่นะครับวัสดุที่ผมใช้ปลูกนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับ ใช่แล้วครับมันคือทรายนั่นเองนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นต้นกล้านะครับของ ขึ้นช่ายนะฮะที่ผมเพาะไว้งอกเยอะนะครับ การงอกก็ ถือว่าดีนะครับ นี่คุณผู้ชมดู อันนี้จะเป็น ผักชีนะครับ ผักชีก็ กำลังจะงอกขึ้นมาก็มีนะครับ บางต้น งอกแล้วก็มีนะ นี่นะครับ นี่เป็นทรายนะครับ นี่นะครับ นอกจากจะใช้เพาะได้แล้วนะก็ยังใช้ปลูกได้ด้วยนะครับ สำหรับช่วง หน้าฝนนะครับ แต่เป็นหน้าแล้งนะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำนะ เพราะว่า ทรายเขาจะไม่เก็บไม่อุ้มน้ำนะครับ ครับเรามาดูนะครับสิ่งที่ต้องเตรียมแล้วก็การผสมกันนะครับ นะครับ การผสมนะครับ อัตราส่วนนะครับ ผมจะใช้เป็นทรายนะครับ กับขุยมะพร้าวนะครับขุยทรายนะจะเป็นทรายที่เราใช้ก่อสร้างเป็นทรายหยาบทรายธรรมดานี่แหละครับที่หาได้นะครับ ก็1ส่วนนะครับ เตรียมมาแล้วก็จะเป็น ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำแล้วนะครับ ประมาณ1คืน2คืนนะครับ ก็เอามานะครับอีก1ส่วนนะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับปุ๋ย คอกนะครับ ปุ๋ยคอกนะครับ ปุ๋ยคอกนะให้คุณผู้ชมนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ถ้าเป็นขนาดนี้ให้ใส่แค่นิดเดียวนะครับ ตรง นี่ครับประมาณนี้นี่ครับนี่ไม่ถึงครึ่งแก้วนะครับ ใส่ขึ้นมาประมาณนี้ก็ได้นะฮะนี่ อย่าไปใส่เยอะนะครับ เพราะว่า ต้นพืชจะเค็มนะครับ แล้วก็จะตายนะครับ ใส่ไปแค่นิดเดียวพอนะครับ พอให้เขาได้ กินธาตุอาหารนะครับสำหรับช่วงที่เขางอกขึ้นมานะ นี่นะครับ แล้วก็เททุกอย่างนะเข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ นี่นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตานะครับ นี่ ทรายบวกขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ใช้แค่นี้เองนะครับ ไม่ได้ มีอะไรเยอะแยะนะครับ นี่นะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าขุยมะพร้าวนะจะช่วยในการอุ้มน้ำนะครับ เพื่อให้ทรายของเรานะชุ่มชื้นอยู่ตลอดนะครับ แต่ทรายเขาก็จะไม่ได้อุ้มน้ำนะเขาระบายน้ำดีนะ ช่วงหน้าฝนก็ สามารถใช้ได้ดีเลยนะครับ นี่นะครับ นะสำหรับการเพาะนะครับ วิธีนะครับ ผมจะ ใช้เป็น นี่นะครับ เป็นกระถาง น่าจะเป็นกระถางที่เขาปลูกชวนชม มานะฮะนี่นะประมาณนี้นะครับ นี่ เราก็ ตักนะครับ ใส่เลยนะครับ ใส่ไปเลยนะฮะใส่ไป นี่ทำวิธีนี้นะฮะง่ายนะครับ เพาะง่ายนะครับ พวกพริก แล้วก็พวกผัก ต่างๆนะครับ ที่งอกยากๆนะครับ ใช้วิธีนี้เลยขึ้นช่ายนะครับ พวก ผักชีฝรั่งนะครับ อะไรแบบนี้นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ กดนะครับ กดนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะ นี่ครับคุณผู้ชมอุ้ย นี่นะครับ เม็ดผักชีนะฮะ นี่ที่ซื้อมานะครับ เม็ดผักชีเราก็จะมาเพาะผักชีนะครับ นี่นะครับเราใช้นะครับ โรยนะครับคุณผู้ชมโรยไปเลยนะฮะ อันนี้หกเมื่อกี้นี้นะฮะ ก็ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับโรยไปเลยนะครับ ไม่ต้องแช่นะครับผักชี นี่นะครับวิธีนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับชอบ หนานะครับ หรือชอบ บางๆนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมเลือกเอาเลยนะครับ ตามสะดวกนะครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่นะ เผื่อเขาไม่งอกนะครับ เพราะว่าเม็ดผักชีพวกนี้นะก็เก็บไว้นานแล้วนะครับ เมื่อ เรา โรยเม็ดผักชีนะครับ พอ ประมาณแล้วนะครับ ก็ ต่อไปจะเป็นการกลบนะครับเราก็ใช้ ทรายนี่ครับเหมือนเดิมนะครับ กลบนะครับ ให้ทั่วนะครับแต่ก็ อย่าไปใส่เยอะมากนะครับเพราะว่าเขาจะ งอกยากมากนะครับ เอาแค่นะครับไม่ให้เห็นเมล็ดนะ นี่ครับ นี่ มันจะใส่ประมาณนี้ครับนี่ ใส่ไป นี่ครับ ประมาณนี้ ก็พอนะครับแล้วก็กด ไปเลยครับไม่เป็นไร นะครับ นี่ครับ นี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับถามว่าผมรดน้ำไหมนะครับไม่ต้องรดนะครับคุณผู้ชมดูทรายนะครับยัง เปียกๆอยู่เลยนะครับ ก็เก็บไว้นะครับในร่มนะครับพอ ไม่เกิน7วันนะครับผักชีของเราก็จะ เริ่มงอกขึ้นมานะครับแต่จะเป็นตัวขึ้นช่ายนะฮะจะงอกยากนิดนึงนะครับก็ รอดูนะครับ ไม่เป็นไรนะครับเขางอกแน่นอนนะครับแต่จะเป็นผักชีเนี่ยเขาจะงอก ไวมากนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ทำวัสดุเพาะนะครับแล้วก็เพาะ พืชผักนะครับแค่นี้นะครับเราก็จะมีผักชีนะครับไว้ ทานที่บ้านแล้วนะครับ นี่นะฮะ อันนี้ใช้ได้นะครับหลายอย่างนะครับจะปลูกพริกนะครับปลูกผักชีนะครับขึ้นช่ายนะครับ ต้นหอม ที่เราเพาะเมล็ดนะครับแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเอาไปลองใช้ดูนะครับปรับใช้นะครับในส่วนของท่านได้นะฮะสำหรับ วัสดุเพาะนะครับดินเพาะนะครับที่เรานะครับ ทำนะให้ดูนะครับง่ายๆนะครับประมาณนี้นะช่วงหน้าฝนนะครับก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ นี่นะครับ จากนี้ก็เก็บไว้ในร่มนะครับ ไม่ต้องรดน้ำนะครับจนกว่านะครับคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับว่าทรายของเราจะ แห้งนะครับ อันนี้นะครับยังเปียกอยู่นะคุณผู้ชมก็ไม่ต้องไปรดน้ำนะครับเก็บไว้นะครับ เมื่อนะเขางอกนะสังเกตดูทรายนะครับเริ่มจะ แห้งๆก็พรมน้ำนะครับหรือฉีดไปฝอยนะครับให้เขานะครับชุ่มชื้นนะ อันนี้ผมไม่ได้รดน้ำนะครับคุณผู้ชมดูนะครับเขาก็ยังชุ่มชื้นอยู่นะเพราะว่าขุยมะพร้าวยังจะ เก็บน้ำอุ้มน้ำอยู่นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับแค่นี้เราก็จะ ได้นะครับ วัสดุเพาะนะครับแบบอย่างง่ายๆช่วงหน้าฝนกันแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่านะครับคงเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับเป็นว่านะครับไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ